สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ใต้คอมเมนต์เลยนะคะค่าชากาแฟแม่หมอนะคะตามนี้เลยค่ะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้มันถึงเวลาสักทีนะคะเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงจังหวะเวลาเราถึงจะได้อ่านคลิปนี้นั่นเองนะคะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับพลังงานของพญาครุฑนั่นเองนะคะเราไม่เคยทำคลิปของพญาครุฑเลยนี่คือครั้งแรกที่เราจะทำคลิปเกี่ยวกับองค์พญาครุฑนั่นเองค่ะเพราะอะไรคะถึงต้องทำเกี่ยวกับพญาครุฑเพราะว่าสัญลักษณ์อีกไม่กี่วันนะคะดาวพระราหูจะย้ายเข้าราศีกุมนะคะเข้าธาตุลมเพราะฉะนั้นนะคะพระราหูจะเข้าธาตุลมเราก็เลยนะคะนี่คือองค์พญาครุฑเขาบอกว่านะคะทางโบราณเชื่อกันว่าเมื่อใครมีพญาครุฑอยู่ที่บ้านและศรัทธาพระองค์ท่านบ้านหลังนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ประสบความสำเร็จและนี่คือถึงเวลาที่องค์พญาครุฑจะมาโปรดทุกคนนั่นเองนะคะนี่คือนะคะเทวดาพระราหูทรงครุฑนั่นเองโอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณได้บ้านณได้รถตามที่คุณปรารถนานั่นเองใครเชื่อและศรัทธาผู้นั้นจะบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ในชีวิตนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะค่ำคืนนี้ เราขอองค์พญาครุฑนะคะมาช่วยเปิดนั่นเองนะคะ มานะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะมาช่วยกันเปิดที่เปิดทางและขอองค์อัญเชิญองค์พญาครุฑ องค์พญาครุฑเป็นองค์ที่สูงศักดิ์เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเหตุการณ์อะไรณครั้งนี้ถ้าแม่หมอเป็นคนอ่านไพ่ที่มี energy เต็มบวกนะคะแม่หมอก็เลยต้องขอท่านก่อนนั่นเองนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่และอย่างมงายนั่นเองนะคะสิ่งที่ปรากฏการณ์ครั้งนี้เป็นสิ่งที่องค์พญาครุฑนะคะที่สถิตในประเทศไทยลงมาโปรดคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะคะท่านอยากเอื้อนเอ่ยหรือบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องราวภายในปี68เกี่ยวกับตัวคุณเองว่าอะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ ทุกคนนะคะการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณณวันที่ 13 เดือน 5 วันที่ 13 เดือน 5 Lucky Number The Date วันที่ 13 เดือน 5 The Date ขึ้นก็คือ Lucky Number บางคนบอกว่าเลข 13 เป็นเลขอาถรรพ์แน่นอนล่ะค่ะนะคะ เพราะดาวพฤหัสย้ายแต่นะคะ ดาวราหูย้ายคือวันที่ 5 เดือน 5 เข้าสู่ราศีกุมนะคะ เป็นแม่ธาตุลมแล้วก็ The Fool คุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วิบากกรรมที่มันโอ้โหถาโถมในชีวิตคุณนับจากนี้คุณจะไม่เจอเหตุการณ์ครั้งนั้นอีกต่อไปนะคะ ตั้งรับให้ดี ตั้งรับความสุขทุกคนทุกลัคนาราศีปีนี้นะคะ มีแต่ความโชคดีเข้ามาหาคุณมันจะมีการปรับเปลี่ยนในเดือนพฤษภาคม เพราะในเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีดาว 7 ดวง มีการเปลี่ยนแปลงของดาวทั้ง 7 เป็นปรากฏการณ์ 12 เดือนไม่เคยมีปรากฏการณ์ดาว 7 ดวงมาเปลี่ยนแปลงนะคะ เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงพร้อมกันในเดือน พฤษภาคมนั่นเองนี่คืออิสระนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับ แล้วนี่คือ The Death The Death หมายถึงว่าการจบแล้วการได้เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ ใครที่คุณมีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่เคยอ่อมเคยยมเคยทุกข์เคยเศร้าเคยตม จะไม่มีการนะคะตมอีกแล้วนั่นเองนะคะพลิกฟื้นสิ่งไหนนะคะ เมื่อดาวราหูมากระทบธาตุลมกระทบกับธาตุลมธาตุลมเป็นธาตุที่เร็วนั่นเองแล้วเป็นแม่ธาตุด้วยนั่นเองนะคะลาแล้วตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้องค์พญาครุฑอยากจะบอกอะไรกับคุณ ท่านมองสายตาพวกคุณ สายตาที่ท่านจับจ้องสายตาอันกว้างไกลเหมือนพญาเหยี่ยวยิ่งกว่าพญาเหยี่ยว คุณสังเกตไหมคะ บารมีท่านจะสูงมากณตอนนี้สายตาของท่านมองคนส่งมาที่ไพ่แล้วมองคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่าอย่างไรคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คือนะคะสิ่ง Six of Wands ชื่อเสียงโด่งดังคุณเตรียมตัวผลัดเปลี่ยนชีวิตใหม่ของคุณนับจากนี้เราบอกเลยเราบอกยืนยันนอนยัน1,000,000%ชีวิตคุณจะพลิกหลายกลายเป็นดีนะคะพลิกฟื้นชีวิตนั่นเองปี 68 นี่คือ Six of Wands นะคะ Six of Wands ธุรกิจการงานของคุณชื่อเสียงของคุณคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะโด่งดังกังวานทั้งนอกอาณาจักรและในอาณาจักรของคุณนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือ6ไม้เท้านะคะโล่เกียรติคุณของคุณถ้าคุณรับราชการนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแม่หมอขอปรับโอเค นะคะแม่หมอปรับนิดนึงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเล็กไปนะคะนี่คือนะคะ6ไม้เท้านั่นเองชื่อเสียงคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนคุณเป็นแม่ทัพไม่ว่าคุณจะเป็นดินน้ำลมไฟก็ตามนะคะนี่คือสิ่งที่องค์พญาครุฑมามอบให้คุณท่านมองเห็นคุณว่าในปี68ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูคุณได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมออกจากเหตุการณ์สถานการณ์ที่เลวร้ายที่คุณเจอเราเรียกว่าจังหวะชีวิตของคุณนั่นเองนะคะแล้วชื่อเสียงของคุณจะกลับมาโด่งดังถ้าคุณคิดจะลงมือทำอะไรให้คุณลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนั่นเองเพราะว่าหลังจากดวงเมืองเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนดีดีดีนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ ชีวิตคุณจะไม่ใช่ชีวิตที่นะคะทำงานไปวันๆไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่โอ้โหจักรวาลนี่คือคุณเห็นปีกพญาครุฑไหมคะทุกคนกว่าเราจะเลือกไพ่นี้มานะคะเราเลือกลายสำรับมากและเราคิดว่าสำรับไหนจะเหมาะกับองค์พญาครุฑและนี่ก็คือสำรับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านและท่านก็มาเฉลยแล้วว่านี่คือสำรับนี่คุณเห็นปีกพญาครุฑไหมคะชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์ชีวิตของคุณจะได้เดินทางใกล้ไกลบางคนจะได้ไปทำงานต่างประเทศเดินทางไปกับต่างประเทศบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองการค้าการขายระหว่างประเทศนะคะจะมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาคุณณปี68นี้นั่นเองนะคะนี่เป็นทั้งปีท่านบอกว่าเป็นทั้งปีนะคะทุกนะคะทุกราศีทุกลัคนาราศีไปคือ The World ความสุขครั้งใหม่โลกใบใหม่ของคุณณปี68เมื่อดวงเมืองเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณมีแต่จะดีขึ้นถ้าใครมีนะคะท่านอยู่ที่บ้านให้คุณเคารพตอนเช้าตื่นขึ้นมาล้างหน้านะคะล้างหน้าแล้วก็โอมพญาครุฑลุดลุดแล้วรวยนะได้เงินคารุปิจจะก่อนนะคะนะโมตัสสะแล้วคารุปิจจะก่อนนะคะ คารุปิจจะนะคะโอมพญาครุฑรุดรุดเดียวด้วยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะคะนะมั่งคั่งร่ำรวยนะเจริญแล้วคุณอยากอธิษฐานอะไรก็ตั้งจิตอธิษฐานท่องทุกวันค่ะนะคะท่องทุกวันแล้วความเจริญมั่งคั่งจะเกิดกับคุณถ้าคุณศรัทธานะคะไม่จำเป็นจะต้องนะคะมีท่านอยู่ที่ตัวก็ได้นั่นเองเพราะว่า บารมีของท่านแผ่ไพศาลยิ่งกว่าสิ่งใดนั่นเอง นี่ท่านมาโปรดคุณแล้ว นี่แค่เห็นแค่ปีกของท่าน คุณก็จะมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังกังวานนะคะ เราบอกแล้วทั้งที่เราไม่รู้ว่าไพ่จะออกมาเป็น The World นับจากนี้คุณจะไม่ได้โด่งดังแค่ในประเทศไทย คุณจะโด่งดังทั่วอาณาทั่วโลกนั่นเอง เพราะ ตอนนี้เรามีโซเชียลเป็นสื่อกลาง ไม่ว่าคุณจะเป็นจบด้านไหนป.6 หรือว่าจบป.4 หรืออะไรก็ตาม โซเชียลสามารถให้คุณได้ติดต่อสื่อสารแดนไกลได้นั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจติดต่อสื่อสาร การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Hangman นะคะ คิดทบทวนนะคะ นี่คือ Hangman นะคะ คิดแบบมีความสุข เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นจังหวะชีวิตบางคนนะคะ บางคนถ้าเจอปัญหาอุปสรรคปัญหา ถ้าคิดอะไรไม่ออก Hangman ไม่ใช่ภัยร้าย Hangman คือ Hangman เฉย Hangman คือไพ่ที่มาบอกว่าให้คุณคิดทบทวน ถ้าคุณสะดุดณช่วงนี้ช่วงเวลาแห่งการแปรปรวน ดาวทั้ง7กำลังจะมารวมตัวกันนะคะ ในเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วดาวใหญ่ตีเทพ ดาวใหญ่ก็คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูและก็ดาว พฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ดาวพฤหัส1ปีนะคะ หมุน1ครั้ง เพราะฉะนั้นดาวใหญ่ดาวพฤหัสนั่นแหละค่ะนะคะ เป็นตัวแปรและดาวราหูนะคะ ใครที่ มีดาวราหูทางด้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณปรารถนาจะมีรักแท้นะคะ ท่านบอกว่าถ้าใครโอ้โหองค์พญาครุฑสาธุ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 ทุกคนเราไม่คิดว่านะคะสำรับนี้จะเป็นสำรับที่เหมาะกับท่านมากมายขนาดนี้องค์พญาครุฑลุดลุดเลี้ยวรวยท่านโอบกอดคนที่อยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิท่านเอ็นดูลูกหลานของท่านถ้าคุณศรัทธาเคารพท่านนะคะท่านจะมอบสิ่งต่างๆท่านโอบกอดคุณตลอดเวลาสายตาของท่านมองคุณเหมือนดังลูกสาวและลูกชายของท่านนั่นเองนะคะถ้าคุณโหยหาความรักนะคะคุณหาโหยหาอ้อมกอดอ้อมกอดของท่านจะมาหาคุณนะคะคุณไม่ต้องเหงาคุณไม่ต้องวังเวงคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเวลาที่คุณเศร้าคุณอ่อมคุณทุกข์คุณยม ให้ระลึกถึงองค์พญาครุฑนะคะท่านจะมาโอบกอดคุณเหมือนคุณเป็นลูกหลานของท่าน นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณ แล้วถ้าคุณปรารถนาจะมีรักแท้ คุณจะเจอรักแท้ เป็นคนแดนไกล หากันจนเจอ นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ท่านเอ็นดูและปรารถนาดีกับคุณ สิ่งที่ท่านมองคุณนะคะ ท่านรักคุณมาก ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เราบอกเลยว่าคุณประหนึ่งเป็นธิดาของท่านนั่นเองนะคะ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าคุณมีท่านหรือว่าคุณศรัทธาท่านให้คุณนะคะ ท่องคาถาของท่านเลยค่ะ คารุปิจจะไปเลยค่ะ แล้วก็อมพญาครุฑเร็วๆรวยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านมองมาอย่างคุณณตอนนี้ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณเห็นไหมคะ 6 ไม้เท้าแล้วก็ Knight of Wands นะคะ ความสุขของคุณ คุณปรารถนาจะให้ธุรกิจการงานของคุณที่มันชะลอตัว มันสะดุดบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่ต้องถอย คุณก้าวหน้าต่อไปค่ะนะคะ แค่คิดทบทวน ถ้ามันเจอปัญหา มันสะดุดไม่เป็นไร แต่อย่าล้มเลิก เพราะฉะนั้นเดินก้าวต่อไปค่ะ นักมวยหรือนักกีฬาหลายๆคนเขาแพ้ หรือว่าเศรษฐีหลายๆคนเขาลงทุนทำธุรกิจ ไม่มีว่าเขาจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกหรอกค่ะ ทุกคนก็ประสบความล้มเหลวมาทั้งนั้น และนี่คือ Knight of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้มันจะมาเร็วมาก ชื่อเสียงการงานจนคุณตั้งตัวไม่ทันนั่นเองนะคะ เตรียมรับเป็นผู้ตั้งรับแห่งความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก แล้วท่านอยากจะมอบอะไร อยากบอกอะไรคุณอีกคะ ณ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณมีทั้งดี ถ้าดีก็รับไว้ ถ้าร้ายก็ให้ท่านช่วยปัดเป่า เอาปีกของท่านปัดเป่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากตัวคุณไปให้หมดนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณคือธิดาของท่าน คุณคือลูกสาวของท่านนั่นเอง นี่คืออะไร สวยมากทุกคน นี่คือนะคะ DM Page นะคะ คุณจะเป็นเหมือนธิดาของท่านเป็นราชินี เตรียมตัวในปี 68 เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆ การที่คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจตัวเอง คุณเป็นคนที่มีนะคะ ความเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น support ผู้อื่น ประดังเป็นแบบพระแม่รัศมีพระแม่นะคะธรณีแบบนี้ค่ะ เป็นผู้ให้เสมอมา ถ้าคุณอยากแต่งงานคุณจะได้เจอรักแท้ ถ้าคุณอยากมี baby คุณจะมี baby แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณมีลูกที่มีอายุแล้วนะคะตราบ ช่วงเวลานี้สิ่งดีๆชื่อเสียงธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังกังวานนะคะคุณจะสวยมากๆเลยค่ะนะคะนี่คือความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาเยือนนั่นเองนะคะนี่คือ DM Page นะคะ DM Page คือรวยรวยเหลือๆรวยล้นเป็นมหาราณีเป็นมหาราณีที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่ไม่ใช่นะคะราชินี DM Page คือเป็นผู้หญิงเหมาะสมแล้วที่เป็นมหาราณีนั่นเองคุณคิดว่าคนที่จะได้โดนแต่งตั้งเป็นราชินีหรืออะไรมีความเพียบพร้อมแค่ไหนคุณก็ลองคิดดูนะคะนี่คือ DM Page ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์จะเข้าสู่ชีวิตคุณณช่วงเวลานี้สิ่งที่ท่านนะคะถ้าคุณระลึกและศรัทธาถึงท่านการค้าขายหรือความสุขอะไรท่านจะมอบให้คุณอย่างยิ่งยวดนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคน เราไม่คิดว่าท่านจะมาเสด็จมาทุกคนไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วอย่างมงายก่อนที่เราจะเลือกสำรับนี้เราเลือกมาหลายสำรับแล้วเราก็ไม่ได้เปิดดูว่าสำรับนี้จะเกี่ยวกับอะไรจะอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดเอาสำรับนี้มาเปิดครั้งที่สองนั่นเองนะคะนี่คือทุกคนนี่คือสารจากท่านนี่คือสารจากท่านล้วนๆนะคะท่านมอบให้คุณสิ่งที่ท่านมาช่วยอ่านเราบอกเลยนะคะก่อนที่เราจะมาอ่านเนี่ยเราท่องคาถาท่านแล้วแล้วเราก็ขอท่านแล้วเพราะเราเป็นคนที่มี energy บวกบวกเราก็แบบว่ากลัวแบบว่าเอ้ยเราจะไม่งดงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือจัดเมนนี่คือสารจากท่านนะคะสิ่งที่ท่านมาบอกณวันนี้เป็นการเปิดไพ่ที่ มีพลังไม่รู้แต่อย่างงมงายนะคะทุกคนอย่างงมงายนะคะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนั่นเองนะคะนี่คือจัดเมนนะคะสิ่งที่สารที่ท่านส่งมาให้คุณนะคะคำพิพากษาจากท่านคุณดูรูปพญาครุฑดินี่คือนะคะคุณคือธิดาของท่านคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านท่านส่งสารมาถึงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนั่นเองนะคะจัดเมนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆถ้าคุณรู้สึกสิ้นหวังหมดหวังท้อแท้หมดกำลังใจให้คุณระลึกถึงองค์พญาครุฑเท่านั้นเองค่ะศรัทธาท่านในรูปก็พอนะคะไม่ต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปโหยหานะคะถ้าคุณมีอยู่แล้วก็ดีนะคะเงิน เหรียญบาทเหรียญ5บาทที่มีรูปครุฑสมัยก่อนคุณก็สามารถบูชาท่านได้นั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะบางคนอาจจะคิดในใจว่าทำไมไม่มีผู้ชายเลยมีค่ะนี่ไงคะนะคะ Knight of Wands นะคะอัศวินถือไม้เท้าการงานของคุณนับจากนี้คุณจะได้เดินทางกว้างไกลนะคะนับจากนี้นะคะคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีนี่คืออะไรคะนี่คือ King of Swords นะคะบารมีของคุณมาถึงถ้าเป็นผู้ชายความสำเร็จเมื่อคุณได้ทบทวนเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรแผนงานของคุณนะคะการเดินทางครั้งใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้วนั่นเองบารมีของคุณบังเกิดนี่คุณนั่งพญาครุฑมาทุกคนไม่ใช่นั่งพญาครุฑนะคะนี่คือสารจากองค์พญาครุฑที่ท่านอยู่เบื้องบนนั่นเองทุกคน สาธุนะคะนี่คือความสัตย์จริงนะคะไม่ว่าคุณผู้ชายถ้าคุณจะลงมือทำอะไรให้เริ่มลงมือเลยท่านพร้อมจะ support คุณคุณก็คือลูกชายของท่านนั่นเองนะคะคุณก็คือนะคะบุตรของท่านนั่นเองทั้งชายและหญิงท่านจะมอบนำอำนาจบารมีให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้คุณรับเอาไว้นี่คือไพ่จากองค์พญาครุฑนั่นเองนะคะไม่ใช่เราแค่มาสื่อกลางให้ทุกคนได้รับรู้นั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ยทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปีนี้ เป็นปีทองของผู้คนปีนี้เป็นปีทองของทุกคนมันถึงเวลาในการปรับเปลี่ยนแล้วค่ะนี่คือความรักความสุขถ้าคุณปรารถนาจะมีความสุขบ้านของคุณคฤหาสน์ของคุณคุณจะปรารถนาสิ่งใดเล่าคุณจะได้ตามนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอยากมีความรักใหม่อยากมีความสุขครั้งใหม่อยากให้ครอบครัวคุณมีความสุขคุณจะได้ความสุขตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ สามดาบคุณเคยผิดหวังเสียใจนะคะคุณเคยผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่ไหมคะนี่คือความผิดหวังเสียใจเรื่องความรักนับจากนี้รักครั้งใหม่จะบังเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเคยอกหักผิดหวังเสียใจกับความรักนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณเป็นใบสรุปค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คืออะไรคะนี่คือ Knight of Pentacles นับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองค่ะนะคะนี่คือ Knight of Pentacles ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานนะคะจะเข้ามาหาคุณถ้าคุณโสดแล้วคุณไม่อยากมีรักคุณเคยจะเจอรักที่มันทำให้คุณเจ็บปวดไม่เป็นไรค่ะนะคะชีวิตนี้คุณจะมีแต่ความสุขการเงินคุณจะเข้าหลั่งไหลเข้ามาหาคุณก็พอแล้วนั่นเองนะคะบางคนนะคะขายที่ขายทางทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จต่อค่ะ High Priestess เรียนรู้ศึกษาเข้าใจตัวเองค่ะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนสวยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะผิวพรรณรูปร่างแบบไหนนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ คุณคือคนที่สามารถปรับ นะคะ ปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ แล้วก็พร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับด้านต่างๆ ถ้าไหนคุณไม่เข้าใจคุณก็ศึกษาความรู้ต่างๆ แล้วคุณก็เป็นคนนักปฏิบัติคนหนึ่ง นักปฏิบัติหมายความว่าคุณศึกษาธรรมะนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณ นับถือศาสนาอะไร คุณก็เป็นนักศึกษาแบบนั้นนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ คุณจะได้รับความอุปถัมภ์นะคะ จากพ่อแม่ญาติของคุณหรือบุคคลที่คุณไม่รู้ ท่านจะมาอุปถัมภ์คุณง่ายๆเลยค่ะนะคะ ณ ปีนี้องค์พญาครุฑจะมาอุปถัมภ์คุณ นับจากนี้คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากพระองค์ท่าน จากองค์พญาครุฑนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าเป็นผู้ชาย โอ้โคตรดี โคตรดี โคตรดี โคตรของโคตรดี ทุกคนดูนะคะ ถ้าเป็น DM Page นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่สวย ถ้าเป็นผู้หญิงที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะ คุณจะเป็นแม่ม่ายแบบสวยและรวยมากนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาหาคุณจะเนื้อหอมกับผู้ชายมาก แต่ถ้าเป็นผู้ชาย การงานของคุณนับจากนี้จะเจริญรุ่งเรืองคุณเห็นไหมคะนะคะ นี่คือ Eight of Pentacles การเงินของคุณนะคะ คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะคุณลงมือลงแรงทำด้วยจิตใจของคุณ ด้วยตัวของคุณ คุณทุ่ม ความสามารถเต็มที่กับงานงานนั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก เมื่อคุณทุ่มเทกับงานที่คุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นแหละค่ะ จะเกิดประโยชน์ในปี 68 และมันจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง คุณจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และเป็นเศรษฐีหน้าเก่าด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคน ถ้าใครนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายโสดคุณจะได้เจอผู้หญิงที่ฐานะมั่นคงร่ำรวยนะคะ แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจ มันถึงเวลาที่คุณจะไม่ได้กินเงินเดือน มันถึงเวลาที่คุณจะเป็นนักบริหาร แต่ถ้าคุณเป็นนักบริหารอยู่แล้ว เป็น CEO อยู่แล้ว ฐานะทุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงเวลาของคุณแล้ว นี่คือ The Emperor ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Emperor นะคะ คุณจะได้เดินทาง ยิ่งคุณเดินทางใกล้ไกลหรือเดินทางไปต่างประเทศค้าขายระหว่างธุรกิจระหว่างประเทศอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้ปี 68 นะคะ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ The Emperor นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าคุณจะเจอ ถ้าใครโสดนะ คุณจะเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณ มาอุปถัมภ์คุณ คุณจะมีออร่าในสายตาของผู้ชายที่มีอายุมากแล้วนั่นเอง มาอุปถัมภ์คุณ แล้วผู้ชายคนนั้นจะเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมมีบารมี มีวาสนานั่นเองนะคะ เป็นผู้ชายที่โคตรมีวาสนา มีบารมี มาชอบพอคุณ แต่ถ้า คุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้ามีอายุมากแล้วนะคะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณสามีของคุณ ถ้าใครเป็นคนโสดที่แบบว่าอาจผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีแต่ความเฟื่องฟูคุณจะได้ทำงานธุรกิจกับคนต่างชาติ กับคนแดนไกล นั่นเองเพราะมันขึ้น The Emperor นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ลุ้น ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อม นี่คือสารที่ท่านมาบอก นี่คืออะไรคะ ความสุขนะคะ ที่คุณปรารถนา มันอยู่แค่สายตาคุณ อีกไม่นานคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจงเชื่อใน sixth sense ของคุณ และค่ำคืนนี้ถ้าคุณได้เข้ามาดู ให้คุณได้รู้เลยว่าสิ่งนี้คือท่านมาช่วยเปิดนั่นเองนะคะ นี่คือ Page of Cup คุณมี sixth sense คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ร้ายไพ่ร้ายแทบจะไม่มีไพ่ร้ายคือ3ดาบนั่นเองนะคะไพ่ร้ายคือ3ดาบ ลูกขอนะคะ อีกสักใบได้ไหมคะนะคะ ลูกขออีกสักใบ3ดาบนะคะ ไพ่ที่คุณเจ็บช้ำเรื่องความรักนะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความรักนับจากนี้คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ รักแท้ แต่ถ้าคุณเจอปัญหาในเรื่องครอบครัวของคุณนะคะ ลูกของคุณทำให้คุณเสียใจหรืออะไรก็ตาม ลูกคุณที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปีลงไป เขาจะมาสร้างความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้ว ลูกคุณคุณกังวลลูกคุณ ลูกคุณที่ทำให้คุณเสียใจ จะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกต่อไปแล้วนั่นเอง และขอลูกขอเป็นไพ่ใบสุดท้ายได้ไหมคะ ทุกคนลุ้นด้วยกันนะ Knight of Pentacles ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนด้วยอะไรก็ตามนะคะ นับจากนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามา คุณเป็นนักบริหารตัวยง คุณเข้าใจหลักในการลงทุนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เรื่องการเงิน Knight of Pentacles การเงินจะหลั่งไหลเข้ามา คุณเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย จงใช้เงินให้เป็นประโยชน์ จงเป็นผู้ใช้เงิน ไม่ใช่ให้เงินเป็นนายคุณจำไว้นะคะ ถ้าคุณให้เงินเป็นนายนะคะ ถ้าคุณให้เงินเป็นนาย คุณจะไม่มีเงินเก็บ แต่ถ้าคุณ เป็นนายของเงิน คุณจะรู้จักบริหารจัดการเรื่องการเงิน ท่านมาบอกให้คุณเข้าใจในเรื่องการจัดการบริหารการเงินของคุณ เพราะท่านมอบความสุขให้กับคุณ คุณคือลูกรักของท่าน นั่นเองนะคะ ไพ่ไลท์มีแค่3ดาบเท่านั้นเองค่ะ โอ้ยอยากเปิดอีกใบอะทุกคน The Chariot ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายจริงๆค่ะทุกคน ไพ่ใบสุดท้ายจริงๆ The Chariot คุณนี่แหละคือราชินีของพญาครุฑ คุณนี่แหละคือธิดาของพญาครุฑ แล้วนี่คือพญานกอินทรี อุ้ยทุกคน สาธุ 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 ทุกคนไพ่ออกมาสวยมากนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Queen of Swords ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรานึกว่า The Chariot นี่คือ Queen of Swords ราชินีนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุ 30 กว่าขึ้นไป ความสำเร็จบารมีของคุณเกิด ไม่ว่านี่คือราชินีถือ โอ้โห ทุกคน ทุกคนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราขอเรียงให้ทุกคนดูก่อนนะ โอเคค่ะ ทุกคนเราเรียงเสร็จแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ King of นะคะ King of Swords Queen of Swords The Emperor The Empress นี่คือ The Lover ท่านรักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ความรักคุณจะได้เจอรักแท้ ครอบครัวคุณจะกลับมามีความอบอุ่นอีกครั้ง ลูกของคุณนะคะ ถ้าลูกของคุณดื้อนะคะ คุณปวดใจเรื่องลูกของคุณ นับจากนี้นะคะ เมื่อคุณได้คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง คุณระลึกถึงท่านเลยค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหญ่ นี่คือถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าคุณคือธิดาของพญาครุฑ คุณคือลูกสาวของท่าน นั่นเองคุณมีจิตผูกพันกับท่าน ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย ผู้ชายคุณอาจจะเป็นลูกเขยของท่านมาก่อนก็ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านมานะคะ บอกคุณการเงินของคุณนับจากนี้ นี่คือ Eight of Pentacles นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไพ่ร้ายมีแค่3ดาบนะคะ 3ดาบเราปิดไว้แล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านมามอบให้ทุกคนความสำเร็จ คุณจงรับความสำเร็จค่ำคืนนี้ คุณก็สวดมนต์นะคะ สวดทุกวันยิ่งดีค่ะ เราก็สวดทุกวันเหมือนกันนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ